แผนพัฒนาหมู่บ้าน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านหนองผักจิก หมู่ที่สี่ ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน แผนที่หมู่บ้าน ประวัติหมู่บ้าน บ้านหนองผักจิก หมู่ที่สี่ ตำบลทรายขาว อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งหมู่บ้านประมาณ สามร้อยเจ็ด ปี มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประชาชนในหมู่บ้านมีสัญชาติไทย นับถือศาสนาพุทธ พื้นที่หมู่บ้านหนองผักจิก สามพันหกสิบ ไร่ เป็นพื้นที่นาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ เป็นพื้นที่สวนประมาณ เจ็ดร้อย ไร่ เป็นที่อยู่อาศัยประมาณ แปดร้อย ไร่ เป็นแหล่งน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ประมาณ สามสิบห้า ไร่ บ้านหนองผักจิกเป็นพื้นที่ราบลุ่ม อยู่ทางทิศเหนือของอำเภอพาน มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับหมู่บ้านหนองตุ้ม หมู่ที่เจ็ด ทิศใต้ติดต่อกับหมู่บ้านแม่เขาวัง หมู่ที่สอง ทิศตะวันออกติดต่อกับหมู่บ้านโป่งทวี หมู่ที่สิบหก หมู่ที่แปด หมู่ที่สิบสอง และหมู่ที่ห้า ทิศตะวันตกติดต่อกับหมู่บ้านรวมไทย หมู่ที่สิบสาม การปกครองของหมู่บ้านหนองผักจิก หมู่ที่สี่ มีนางกาญจนาเขื่อนคำ ผู้ใหญ่บ้าน มีหน้าที่อำนวยความเป็นธรรม และดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย จำนวนประชากรในหมู่บ้านหนองผักจิก หมู่ที่สี่ รวมทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบเจ็ด คน จำนวนครัวเรือนมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน ส่วนที่สอง การวิเคราะห์ข้อมูลของหมู่บ้าน จุดอ่อนของหมู่บ้านเป็นสังคมผู้สูงอายุมีผู้ป่วยมาก ขาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับการประชุม เส้นทางการคมนาคมยังไม่สะดวกในการเดินทาง ถนนเส้นหลักและเส้นรองของหมู่บ้านยังไม่มีแสงสว่างเพียงพอ ทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อประชาชนในช่วงเวลากลางคืน ขาดที่พักสายตรวจอาสา จุดแข็งของหมู่บ้าน มีการรวมกลุ่มส่งเสริมอาชีพ ไม่มีการเล่นอบายมุขภายในหมู่บ้าน มีสายตรวจอาสาหมู่บ้าน มีถนนสายหลัก มีตลาดเช้าและตลาดเย็น เพื่อรองรับการจับจ่ายของประชาชนในหมู่บ้าน มีจุดเช็คอิน เช่น ร้านอาหาร ร้านกาแฟ การวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก หรือสภาพแวดล้อมภายนอก หนึ่ง โอกาส สร้างแหล่งเงินทุนในหมู่บ้าน มีความสงบภายในหมู่บ้าน มีช่องทางการขายสินค้าเพิ่มขึ้น มีรายได้จากแหล่งน้ำ สอง อุปสรรค ขาดแรงงานกลุ่มเยาวชนในการจัดงานต่างๆในหมู่บ้าน การติดต่อสื่อสารลำบาก วิสัยทัศน์ ให้ประชาชนในหมู่บ้านหนองผักจิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี คือประชาชนกินดี อยู่ดี มีอาชีพ และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจดี มีงานทำ เป็นหมู่บ้านปลอดสารเสพติด และมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน ส่วนที่สาม การจัดลำดับความต้องการโครงการ โครงการกิจกรรมที่ชุมชนสามารถทำได้เอง เช่น โครงการปลูกผักสวนครัว โครงการเลี้ยงไก่ โครงการเลี้ยงปลา โครงการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ โครงการกิจกรรมที่ชุมชนต้องทำร่วมกับภาคีการพัฒนา เช่น โครงการป้องกันและควบคุมโรคเอดส์ โครงการป้องกันและควบคุมโรคอ้วน โครงการป้องกันและควบคุมโรคความดันโลหิตสูง โครงการกิจกรรมที่ชุมชนไม่สามารถทำได้เอง ต้องขอรับการสนับสนุนจากภาคีการพัฒนา เช่น โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำ โครงการขุดลอกบ่อขยะ สอบแนวเขตถนนสายหลัก โครงการขยายไฟฟ้าการเกษตร เป็นต้น ส่วนที่สี่ บันทึกการจัดทำแผนหมู่บ้าน ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบเรียงลำดับความสำคัญของปัญหา และความต้องการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำตัวยู พร้อมฝาปิดถนนสายรอง เริ่มจากบ้านนายสุชาติคำเมือง จนถึงบ้านนายสายพลคำพิโล ความยาว ห้าร้อย เมตร งบประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สอง โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำตัวยู พร้อมฝาปิดถนนสายหลัก เริ่มจากบ้านนายสุชาติกระทง ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร งบประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สาม โครงการเทถนนคอนกรีต เสริมเหล็กรอบบริเวณหนองปิง งบประมาณ หนึ่งล้านบาท ส่วนที่ห้า ภาพกิจกรรม